สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็เวลาผ่านไปรวดเร็วนะฮะ จะสิ้นสัปดาห์อีกแล้ว พรุ่งนี้ก็วันศุกร์ ช่วงนี้เป็นช่วงของการปิดเทอมครับ น้องๆนักเรียนก็ไม่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนนะ ก็มีเวลามากขึ้น บนถนนก็ดูเหมือนว่ารถจะน้อยนะฮะ โล่งๆ ในขณะเดียวกันอากาศนะครับ ก็เริ่มหนาวเย็นนะฮะ สังเกตว่าเช้าๆอย่างนี้อากาศสดชื่นสบายๆนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าขึ้นไปบนดอยณเวลานี้นะฮะ อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้า องศา สิบ องศานะ ซึ่งเป็นช่วงของการที่จะก้าวเข้าสู่หน้าหนาว แล้วก็ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศอย่างนี้ถ้าคิดถึงการท่องเที่ยว เราจะนึกถึงนักท่องเที่ยว นึกถึงมัคคุเทศก์ นึกถึงบรรยากาศของการเดินทาง บรรยากาศของการค้าขายที่ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่ทำเงิน แต่เมื่อวานนี้ผมได้ยินเสียงบ่นนะฮะ หรือเสียงกล่าวเสียงพูดออกมาของมัคคุเทศก์ที่ได้พันธนาถึงอดีตที่ผ่านมาว่าในช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่ทำเงินทำทอง เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศเดินทางกันชนิดที่ว่ามัคคุเทศก์ต่างๆกอบโกยรายได้กันหลายแสนบาททีเดียว ในขณะที่ร้านค้านะฮะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ทำเงินทำรายได้ แล้วก็ประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวค่อนข้างสูง ก็ทำให้โอกาสนะฮะในการที่จะค้าขายนะฮะโอกาสที่จะขายของทั้งของที่ระลึกหรือของที่ผลิตในประเทศไทยเรานะครับขจรกระจายออกไป นั่นก็คือเป็นภาพอดีตไปแล้ว เวลานี้สถานการณ์ของการท่องเที่ยวซบเซาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าพวกเราได้เดินทางไปในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือเห็นภาพข่าวนะฮะ หรือเห็นคลิปต่างๆที่มีผู้นำเสนอออกมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นที่พัทยา ที่เกาะสมุย ที่เกาะพีพี ที่ภูเก็ต หรือเชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา อะไรก็ตาม เราจะเห็นว่าความเงียบเหงาของการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงภัยอันตรายที่เศรษฐกิจของเราจะยิ่งซบเซาไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ นโยบายของรัฐบาลแล้วเวลานี้นะครับว่าจะผ่อนปรนหรือว่าจะเชิญชวนให้คนเดินทางมาประเทศไทยเราอย่างไรณเวลานี้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า จะยังคงอึมครึมอยู่นะฮะประเทศไทยเราสามารถควบคุม การเสียชีวิตหรือการเจ็บป่วย จากโรคร้ายไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ได้ ค่อนข้างดีเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ตาม แต่ก็ เราก็คงจะต้องพยายาม balance ให้ได้ในเรื่องของการป้องกันตนเองและการที่จะทำยังไงให้เกิดความคึกคัก ของการท่องเที่ยวก็คือเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ก็วางมาตรการต่างๆให้รัดกุมมากขึ้น พวกเรายังคงผูกแมสปิดปากปิดจมูกกันอยู่ในสถานที่สาธารณะต่างๆล้างมือบ่อยๆหรือว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะหรือว่าพยายามทำความสะอาดตัวเองให้มาก นั่นก็เป็น กิจวัตรประจำวันที่เราระมัดระวังกันอยู่แล้ว ในช่วงนี้สถานการณ์ทางการเมืองดูเหมือนว่า จะ เริ่มที่เห็นภาพชัดว่ามีการแบ่งข้างแบ่งฝ่าย ตัวผู้นำรัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีเองก็ดูเหมือนว่า ยังไม่ยอมตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อให้สถานการณ์มันไม่ลุกลามไปมากกว่านี้ ผมตั้งเป็นคำถามครับว่า เหตุการณ์ที่มีการ ต่อว่าต่อขานเหตุการณ์ที่มีการออกมาประกาศตนเองว่าเป็นผู้รักสถาบันประกาศตนเองว่า เป็นผู้ที่จะเข้ามาปฏิรูปประเทศประกาศตัวเองว่าจะเป็นผู้ที่มาสร้างความปรองดองสมานฉันท์เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า รัฐบาลได้ให้ความ จริงใจตั้งใจตั้งมั่นที่จะแก้ปัญหาต่างๆยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆนะครับเรื่องของความเหลื่อมล้ำหรือความ ยุติธรรมนะหรือความเสมอภาคต่างๆการตัดสินคดีความต่างๆการนำเอาคดีความต่างๆนั้นให้กับฝ่ายที่เห็นต่างกับตนเองเป็นอย่างไร ท่าทีการแสดงออกการพูดนะฮะการ ออกมา ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนต่างๆในลักษณะของการที่ ด่าว่าหรือ ไม่ต้อนรับ คนที่เห็นต่างกับตนเองนั้น เป็นอย่างไรนะครับการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่ละครั้ง การ แสดงท่าที ในลักษณะของความก้าวร้าว เปรียบเทียบกับการแสดงท่าทีที่ เป็นท่าทีธรรมดาธรรมดาได้ไหม การโยนของนะฮะการโยนสิ่งของต่างๆใน สายตาของ นักข่าวใน สายตาของประชาชนโดยทั่วไปที่เห็นภาพนั้น เขาเขารู้สึกอย่างไร กับผู้นำ ที่มีปฏิกิริยา กับสื่อกับ ประชาชนอย่างนั้น การโยนของออกไปการโยนเปลือกกล้วยออกไป การ ทำกริยาเช่นนั้นเนี่ย มันลอดพ้นสายตาของเด็กๆไหม มันลอดพ้นสายตาของประชากรโลกหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ผมคิดว่า ทุกคน คงจะมีอยู่ในใจ แต่จะมีใครกล้าออกมาถาม ถามผู้นำประเทศถามผู้นำทั้งหมดทั้งมวลว่า บุคลิกลักษณะอย่างนี้ สมควรที่จะให้ ทำงานต่อไปหรือไม่ เช่นเดียวกันครับ การที่มี คำพูดหรือว่ามีวิธีการสื่อสารออกมาบางอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่น การที่ น้ำท่วมก็ให้ไปเลี้ยงปลาดินะครับปลูกข้าวไม่ได้ก็ให้ปลูกอย่างอื่นสิ มันแสดงถึง วุฒิภาวะแสดงถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นอย่างไร แสดงถึงถึงพื้นฐานของตัวของผู้นำหรือตัวของผู้ที่เป็นผู้บริหารเองว่าเป็นอย่างไร ปัญหาต่างๆนะฮะ กว้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะฮะการแก้ปัญหาโดยการแจกเงินถึงแม้ว่าจะเป็นคนละครึ่งก็ตามแล้วก็จะมีล็อตใหม่ขึ้นมาเป็น อ่า เป็นของขวัญปีใหม่อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เอาเงินกองกลางเนี่ยเงินคงคลังเนี่ยนะมาแจกจ่ายให้ประชาชนนะฮะ อ่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมสิ่งที่ควรไหมแล้วเคย ต่อว่าต่อขานเคย อ่าต่อว่านักการเมืองหรือต่อว่า ฝ่ายที่เห็นต่างตนเองกับตนเองหรือไม่ว่าการแจกจ่ายเงินนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ตอนนี้ตอนนี้ตนเองทำด้วยตนเอง เป็นอย่างไร การที่ นักการเมืองบางท่านบางคน นำเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะฮะขึ้นมาเป็นตัวตั้งในการที่จะทำยังไงให้ยาเสพติดลดน้อยถอยลงทำให้บ่อนลดน้อยถอยลงทำให้กระบวนการยุติธรรม ขึ้นมาอยู่บน อยู่บนดิน นะครับกระบวนการยุติธรรมไม่ <coughs> ต้อง มีการ สั่งมานะครับ ในยุคที่ผ่านๆมาเขาทำแล้วเป็นผลยังไงแล้วตอนนี้รัฐบาลชุดนี้ทำบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ท่าน เอาเรื่องง่ายๆก็ได้นะฮะลองไปซื้อหวยนะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับท่านท่านซื้อได้ในราคาเท่าไหร่ มีหวยใต้ดินอยู่หรือเปล่า มีบ่อนอยู่หรือเปล่า แต่ละเรื่องแต่ละราวที่ผมนำมาพูดนี้ มัน มันยังคงอยู่ไหม และรัฐบาลที่บอกว่า อาจจะขึ้นมาแก้ปัญหา จะขึ้นมาสร้างความปรองดอง จะ ขึ้นมาปราบปรามการ ทุจริต คอร์รัปชัน ประพฤติไม่ชอบ ต่างๆ เป็นอย่างไรครับ เราเห็นกันทุกวี่ทุกวัน มันย้อนแย้งหรือเปล่า <coughs> คำถามเหล่านี้ ไม่ใช่แต่รุ่นของพวกเราเท่านั้น รุ่นเด็กๆ รุ่นใหม่ๆ เขาเรียน เขาอ่าน เขาศึกษา และเขารู้สึกอย่างไรกับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น เราคงจะต้อง ทำใจให้เป็นกลางและตั้งคำถามให้มาก แล้วลองถามตัวเองซิว่า เรา เป็นอย่างไรในสายตาของผู้อื่น ก็ลองติดตามดูนะครับว่า กรณีของ การที่จะมีการตัดสิน ของศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่องของการพักอาศัยอยู่ในบ้าน ราชการ ทั้งๆที่ได้เกษียณอายุ จากราชการไปแล้วก็ยังคงอาศัยอยู่นะครับผิดกฎหมายผิดข้อบังคับและเทียบเคียงกับกรณีอื่นๆของอดีตนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆมาเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตา วันนี้ผมอาจจะมีคำถามเยอะแล้วก็พูดในหลายๆเรื่อง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีวิจารณญาณฟังแต่ละเรื่องแล้ว ตั้งเป็นคำถาม question mark ว่า ผมพูดถูกต้องไหมผมควรที่จะพูดออกมาไหม เพื่อให้ พวกเราทุกคนได้สติ แล้วกลับมา กลับมาเป็น ประชาชนคนไทยที่รักกันสามัคคีกัน ช่วยเหลือกัน เป็นไปได้หรือไม่อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ